เจอพี่กองแล้วเดี๋ยวทางนั้น
นี่ไงชนะนี่ก่อน นี่พี่กัดชนะแน่ๆ คือชนะแน่ๆ เราพูดแบบนี้
ไม่คือตอนเขาเป็นแชมป์มันวนยังไงก็ไม่เจอกันไง
บอลดิพี่
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับจาก ตอนเป็นแชมป์วนยังไงก็ไม่เจอสักที
ไปแล้วเหมือนกัน
หมดแล้ว
หนีไปไหน
ไปในเมืองเข้าเมือง
เกมนี้
ไม่ทันไปอาบน้ำก่อน
มาแล้วพี่ตี
ใส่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 จะดีเหรอพี่วิ่งไม่ค่อยดีเลย
รอรอรีบายผม
ทำไมบอลเฮ้ย
แรงเลย
สองไง
ทีครับแน่นๆเลย
เล่นพี่โล่งๆหนุ่ม
เห็นโพสใน TikTok อยู่นะว่ามันฟรีเข้างานฟรีไปเข้ารับเราสกิน
แล้วคนเยอะป่ะวะ
เยอะ ก็ดูจากเมื่อวานดิ
เมื่อวานอะไรเมื่อวานไม่มี
ก็เมื่อวานเขามุงกันเต็มเลย
เขาเหนียวนะเขาเหนียวนะ
โอ้ยคนละอย่าง
ชั้นล่างไอ้เหี้ยคนเทียบไอ้
ชาร่าเข้าใจ
ใส่ใส่ชุดทองเกษตรด้วยนะ
กูเยอะจังวะ กูรู้แค่นี้
ใส่ชุดมาเกษตร
ไอ้เหี้ยเป็นกูกูเลือกโยนใน
กูโยนโทรศัพท์ทิ้งดีกว่าไอ้เหี้ย
ผมเลิกอันนี้เลยผม
พี่เอาไอ้เนี่ย
มันเหมือนประมาณว่าวิ่งเหรอวิ่ง
เมื่อวานเมื่อวานเคยไปดูจากคนที่ไทยแล้ว รถเมล์จะทุกวันเมื่อวานก็เลยไปทำบ้านแต่ตกใจมาก เออหมดเลย
เอาไอ้แผ่นเขามีแต่กล้องเล็กๆไอ้เหี้ย
แล้วพี่อาร์ต เดินดูในเว็บก็ได้
ไม่มีตังค์ มันไม่ตื่นเต้น
อ๋อ
พับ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 ออกไปตั้ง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 
เฮ้ยนั่นเหนียวอ่ะ แล้วออกมาหน้าแบบเหนียวแตก
นึกอยู่นั้นพี่เขาชื่อ
ได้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 
โอ้ยไหวนะใช่โตไวมาก
ไปบ้านเราบุญ
จะเท่าแม่แล้วว่า แป๊บเดียว
บ้านพ่อบ้านพ่อ
กะปัดแล้วอีกมือหนึ่งคว้าตกคว้าไม่ทัน
แย่ไม่หมดเลยพี่พี่ยังแย่
ผมมาไปแข่งรายการเดียว กูไม่ไป
เอาคืนเหรอ
ไม่ ฮะสามสาม ไปทำไมห้าห้า
อะไรวะเนี่ย ตัวเท่ากัน โดนปัดเนี่ยเหรอ ปัดปัด
แล้วปัดแล้วปัด
เนี่ยคนปัด
แต่นึงเดี๋ยวไปถ่ายที่จับลุมพินีสัก
แล้วผมได้ต่อไงปัด
ห้าสี่
เป็นโขนกับบัลเล่ต์ถ่ายให้ติดในลุมพินีสถาน วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ย
มึงมาชูฝั่งนี้เถอะ แย่แย่ง
จับจับโขน
กันหลังให้
พี่เอกวันนี้ก็มามามาเดิน เพิ่งพูดไป
แทนแทนแทน
เรื่องในสมอง แต่ดีนะแบบไม่นะแค่แบบว่าเขาไปเร็วไงพี่
ตั้งหน่อยตั้งหน่อยสักคน
ไปกับเมีย
แล้ววิ่งตามไม่ไหว
ขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่างดีนะจอดรถให้เมียบอกพาขึ้นรถแท็กซี่ไปหาหมอเลยจะบอกเขาเลี้ยง
พี่บอลฝั่งนี้ดีกว่าพี่บอลฝั่งนี้ดีกว่า
นี่ผมบังคับแกมาเดินมาวิ่ง
สูงมากสูงมากลง
โอ้ยพี่ต้องเดินแล้วไม่งั้นพี่แย่กว่าเดิมแน่ ห้าสิบสองครับ
มีกลิ่นนะเนี่ย หัวนมบอด
เออพี่ครับผมเปิดรูปที่มันไปแข่งล่าสุดดูอะ
เอออยู่ไหน
พานุอะไอ้เหี้ยหัวยังงอกแบบยังรุ่นเดียวกับเรารุ่นเดียวกับพี่นะ
ค่ะ
สองแปด อืม รุ่นเดียวกันเลย
ไอ้ใต้น้ำเลยคุณแม่
ผมแม่งไปหมดหน้าไปหมดแล้ว ทำอะไร ครับ พี่กาฬสินธุ์ใช่ไหมพี่
เขาอยู่กาฬสินธุ์อยู่แล้ว
เก้าวะ
มันมีเพื่อนที่พานุอีกคนหนึ่งที่กาฬสินธุ์
ไม่หยุดเหรอ
การจ่าย
พาพาไอ้พาแน่เลยเออโอม
เออเออ
นี่ก็เรียนรุ่นเดียวกันหัวหน้ารุ่น
เออ
หัวหน้าทีมบาสโอมเนี่ย
ตัวเล็กๆ
พานุใช่
เออ ตอนนี้ที่เป็น
สองสองเมื่อกี้เราเก้าสอง
ที่ที่เห็นรูปโปรไฟล์ผมอะเสื้ออะไรเสื้อคานุที่คานุที่โอมให้มา เพราะผมอยู่กับเขาตอนผมอยู่ก่อนมาที่นี่อยู่รามคำแหงไง
อย่ายุ่ง
อยู่กับพวกเขา
เออมันเรียนฝรั่งเศสราม
ผมอยู่กับเขาไงเล่น หลังรามก็ตีดอทอยู่นั่นน่ะ ค่อยเล่นบาสอ่ะ
<laughs>
เอาไหม
ซ้อมที่ไหน ซ้อมไหนไม่ใกล้ๆอ่ะ
ตีไปเลย
เฮ้ย
ยาถู
กลัวพี่บอย เอาเร็วเร็วสอนหลังอยู่
เฮ้ย อร่อย
ที่แล้ว
เหนื่อยว่ะหน้ามืดแล้ว
สี่เก้า ก็เลยไม่มีสนาม
ต้องรอบางม่วงเสร็จ
เอาอีกแล้วเหี้ยเอาอีกแล้วเหี้ยน่าเราอีกแล้ว
เกียร์ทาซาน แต่บางม่วงทำดีนะ
ดีนะมึงขึ้นไปน้อยถ้ามึงขึ้นไปสูงมึง
ลิงเหรอ
จำตอนที่หนึ่งโหนได้เลยปีไหนวะที่เราที่หนึ่งไม่วิ่งโหน
เราที่จะจับนี้ก็ได้
ที่นี่ที่นี่ห่วงข้างมันเตี้ยห่วง
ออกออกตังค์เลยพี่ เอารถบรรทุกมาสัก สี่คันมาเทดินไอ้เหี้ยผมรำคาญเนี่ย
เหมือนพี่ไก่เคยทำเนาะแล้วมันก็ยวบก็
ไม่ตอนแรกเฮียเขาจะเอาพวกอะไรมาทำ แต่ สามารถเฮียไก่พวกพวกนั้นแม่งทำได้เอาปูนมาเทพวกทำได้กัน
ไม่แต่ว่าทำแต่ก่อนแล้วเขาเห็นคอย
แต่พี่เคย พี่เคยไปขอ
สนามบาสอะ
เขาบอก แต่ประเด็นคือตอนนั้นอะคนที่มาวัดแล้วก็จะทำอะ
เล่นฮุกกลางเลย พอ
จำได้ไหมตั้มตั้ม
เห็นหลังเห็นหลัง
ไปเข้าน้ำพี่อยู่ไหนอ่ะ
คุยกันเกมเดียวเอง ใครยังไม่เล่นไปเล่น
ไม่ได้แก้มือแล้ว เหนื่อยแล้วด้วย